บัญชีม้าคิดว่าธนาคารไม่รู้จริงๆเหรอว่าบัญชีม้าบัญชีไหนเป็นบัญชีม้าบัญชีไหนเป็นบัญชีปกติ ซึ่งไล่อายัดไปทั่ว บัญชีม้าเนี่ยเงินหมุนเวียนระดับร้อยล้านพันล้านครับมันจะมีไม่กี่บัญชีหรอกครับที่มันโดดๆขึ้นมา คุณเชื่อไหมว่าธนาคารไม่รู้ แล้วไล่อายัดมันทุกคนทุกบัญชี ร้านค้าชาวบ้านธรรมดา รับเงินจากคนซื้อของมาไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนโดนปิดบัญชีโดนอายัดบัญชี แต่ห้างร้านใหญ่ๆห้างสรรพสินค้าเซเว่นรับเหมือนกันแต่ไม่โดน บางคนไม่มีเงินกินข้าว บางคนไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านค่ารถต้องไปเสียดอกเบี้ยอีกสรุปแล้วผลสุดท้ายคือ คนที่เดือดร้อนจริงๆคือประชาชน เห็นหนึ่งคนนะครับโดนมา ห้าหก เดือนแล้วอะใช้เอกสาร ยี่สิบ กิโลไปยื่นแจ้ง หก เดือนแล้วเงินตั้งหลายแสน คุณเชื่อไหมว่าคนล้านคนเนี่ยโดนแค่คนละ ห้าพัน หรือคนละหมื่นเนี่ยเดือนหนึ่งอะเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วผลประโยชน์มันตกไปอยู่กับใคร ถูกไหมเงินที่ค้างบัญชีไว้อะเป็นเดือนๆเนี่ยคิดดูว่าได้อะไรบ้างผลประโยชน์ไปอยู่ที่ใคร บอกว่าประชาชนยอมเสียเวลาหน่อย งงไอ้คนคิดวิธีการแบบนี้นะมันคิดออกมาได้อย่างไงนะเพราะคนที่เดือดร้อนนะมันคือประชาชน มันคิดได้ยังไง